โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Doodle Obby นะครับผมใช่ ซึ่งแมปนี้เนี่ย เราจะต้องใช้ดินสอเขียนเส้นทางนะครับ เพื่อผ่าน Obby ไปนั่นเอง เย่เขียนอย่างนี้นะ แล้วก็วาดรูปได้ด้วยนี่เป็นไง หล่อไหมหล่อไหมนี่ผมเองนะฮะ ผมในตอนนี้นะครับผมกำลังยิ้มอยู่ <laughs> เอ้ยโคตรหล่อเลยว่ะอ้าว โอ้โหไอพื้นตรงนี้มันเหยียบไม่ได้นี่หว่าทุกคนนี่เห็นปะพื้นมันหายนะครับโอ้แย่แล้ว เอ้า ตรงนี้เดินไม่ได้นะครับ เดินไกลไม่ได้แล้วต้องมีจุดพักนะฮะถ้าไม่มีจุดกระโดดพักนี่ก็คือ เดินไม่ถึงนะครับ <laughs> ส่วนอันนี้เดินถึงอยู่เพราะว่ามันมีหลายชั้นนะจ๊ะตรงนี้ก็ปีนขึ้นมาเลยสบายๆเก็บดาวกัน เย้ ดาวมีทั้งหมด66ดวงนะฮะแสดงว่ามี66ด่านใช่ไหมเพราะว่า มันด่านละดวงเอ้ยนี่คือ ดินสอนะครับอ๋อเมื่อกี้ผมเก็บดินสอแล้ว เราสามารถวาดได้มากขึ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยจาก50เป็น55นะส่วนอันนี้ก็ เขาน่าจะให้เราวาดวงกลมหรือเปล่าใช่ไหมวาดทำไมอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะวาดไปก่อนโอ้ วาดแล้วประตูเปิดไว้ทุกคนเขาให้วาดวงกลมเพื่อเปิดประตูนี่เองโอเคไปกันต่อเลยนะครับผม ฮะ ลุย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 ตรงนี้ห้ามเหยียบใช่ไหมถ้าเหยียบโดนแล้วตายใช่ไหมครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าของเรืองแสง ปกติแล้วในแมปแนว parkour obby คือห้ามโดนนะฮะอะไรก็ตามที่เรืองแสงคือห้ามโดนเพราะว่าโดนแล้วจะตาย <laughs> มันเป็นสิ่งที่ ถูกกำหนดไว้แล้วนะสำหรับแมป parkour obby นะอะไรก็ตามที่เรืองแสงห้ามโดนนะครับใช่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 เอ้ย ผมเห็นดินสอนะครับเห็นดินสอปะมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะมุมบนซ้ายนะครับ ใช่เห็นชัดยังนี่นี่นี่เห็นไหม เราจะขึ้นไปเอาดินสอกันนะครับเพื่อเพิ่มขนาดของเส้นวาดเรานะตอนนี้เรามี55ถ้าเราเก็บดินสออันนี้ก็เราก็จะมี60โอ้ ผมตาย โอ้โธ่เอ้ยดีนะที่ checkpoint อยู่แค่นี้นะครับผมตายได้ไงครับเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เดินมาปกตินะเนี่ย โอ้เอ้ยเซ็งชะมัด ได้มาแล้วนะครับ60เยี่ยมตรงนี้ต้อง ข้ามไปข้ามไปอะ <laughs> โอเคอันนี้ผมยอมรับผมวาดไม่ดีเองนะครับมันมีเศษของสี่เหลี่ยม หลุดเข้ามานิดนึงนะครับอุ้ยตรงนี้มีดินสออีกแท่งนะครับเราจะกลับไปเอาดินสอกันเว้ย ผมว่าเราจะต้องหารูข้างล่างจากที่ไหนสักที่โอเคเราเจอรูแล้วทุกคนเราจะต้องลงรูนี้ไปใช่ไหมแล้วก็วาดเส้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงดินสอผมคิดว่านะ ปะ เราไปเอาดินสอกันดีกว่า เย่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 ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับลบแล้วก็วาดลบแล้วก็วาดไปเรื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงนะฮะ จริง ผมมีความเชื่อมั่น <laughs> ว่า มันจะต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราดอไปอีกนิดนึงนะครับวาดบิกสักหน่อยเดี๋ยวก็ถึงนะ ใช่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 โอ้โอเห็นกำแพงไหม มันมีกำแพงเรืองแสงอยู่ตรงนี้แต่เราน่าจะรอดไปได้อะ ผมตายได้ยังไงเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ติดกำแพงเลยนะฮะโอ้โหเซ็งมากเลยผมไม่กลับไปเอาละผมขี้เกียจกลับไปเอาละนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเดินไปไกลเลยแล้วก็ลงไปข้างล่างอีกแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเหมือนเมื่อกี้อีกไหมนะเพราะงั้นไม่เอาละนะเลิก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 ไปต่อดีกว่า <laughs> เอาล่ะโอ้ย โอ้โหลูกตุ้ม เกือบทำผมตายนะครับ แม่ แย่ชะมัดเลยดีนะเนี่ยที่รีเฟกผมไวนะฮะ <laughs> ไปทางไหนล่ะเนี่ยขึ้นข้างบนใช่ไหม น่าจะใช่นะครับไปขึ้นข้างบนกันอุ้ย ตรงทางขวานี่มีดินสอนะไปทางไหนวะเนี่ยลงล่างปะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับเอ้าไม่ใช่นะฮะจะต้องกลับไปทางเดิมไว้ทางที่เราจากมานะฮะ ใช่กลับไปกลับไป กลับมาแล้วแล้วก็ ขึ้นข้างบนนิดนึงนะครับแล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ขึ้นบนไปอีกแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเจอเลยโอ้ยตก <laughs> ทำพื้นก่อนนะฮะเดี๋ยวตกอีก ได้มันแล้วตอนนี้เรามี65แล้วนะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้อแต่ผมเสียดายอันที่มันอยู่ข้างล่างจังเลยว่ะอันดินสอที่มันอยู่ข้างล่างแต่ว่าผมไม่ไปเอาแล้วเพราะว่าขี้เกียจแล้วเราก็เลยมาไกลแล้วด้วยนะครับใช่อันนี้แหละ ให้วาดแล้วลบเหรอแสดงว่าทางมันยาวใช่ไหมฮะ โอเคอุ้ยยาวจริงทุกคนเราต้องลบว่ะ ใช่เราต้องลบแล้วก็วาดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับลบแล้วก็วาดใหม่ แล้วก็ลบแล้วก็วาดใหม่เจอแล้วเจอทางไปต่อเยี่ยม checkpoint แล้วเรียบร้อยอันนี้คือ ฮะทางหมุนๆแต่เรา ไม่ต้องอะไรมากนะครับ วาดข้ามไปได้เลย <laughs> วาดติดทางหมุนๆแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมากนี่ข้ามไปเลยนะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเรามีเส้นทางเป็นของตัวเองโอ้โอ ตรงนี้ยังไงวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย เอ๊ะตรงนี้ยังไงเนี่ยมันมีสองลูกนะลูกบนกับลูกล่างทำไงดี โอ้ยโดนอีกแล้ว ประมาณนี้ได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ ผมว่าได้ละ ใช่ใช่ใช่เราได้แล้วเราได้แล้ว <laughs> วาดมั่วๆวาดไปวาดมาก็ได้เฉยนะฮะส่วนอันนี้ก็ กึ๊บปิดบนหัวไปเลย รอแล้วก็กึ๊บปิดบนหัวไปเลยรออีกหน่อยรออีกหน่อยปิดบนหัวไปเลยมีอีกไหมโอเคไม่มีแล้วเนาะอันนี้อะไรเนี่ย แท่งเรืองแสงหมุนไปหมุนมาโอ้เราสามารถ ขีดเส้นดักได้นะครับย่าสบาย ไม่มีปัญหาโอ้มีอะไรบางอย่างยิงมานะฮะ ใครกำลัง ยิงอะไรมาก็ไม่รู้ เราตั้งทางหลบแล้วก็ เดินบนฟ้าแล้วกันนะครับใช่ใช่อุ้ยนี่ไง มันมีคนยิงมาจริงๆด้วยเฮ้ๆนายไม่ได้กินฉันหรอกเพราะว่าฉันอยู่เหนือหัวนายยังไงล่ะเพื่อน ว่าฮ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 ่าขอล่วงหน้าไปก่อนนะอ้าวมีคนนะครับ คนนี้เราวาดครอบเข้าไปเลย <laughs> แค่นี้เขาก็ยิงเราไม่ได้ละนะครับใช่แกโดนครอบไปแล้วว่าฮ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 ่า เฮ้ยโคตรสบายนี่แหละโอ้ยทางเลื่อนนะครับเราไม่สามารถไปได้เราต้องวาดเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วก็เดินข้ามไป โอ้โอมีลูกตุ้มๆมาอีกแล้ว ผมคิดว่าเรา ข้ามไปเลยดีกว่านะครับขึ้นไปข้างบนเลยนะ ใช่ใช่ขึ้นไปข้างบนเลย อุ้ยเหมือนจะมาถูกทางนะครับเพราะว่าข้างบนนี้มีดินสออีกหนึ่งแท่งเว้ย ว้าวสุดยอดไปเลย ได้ดินสอมาเพิ่มตอนนี้เรามี70แล้วนะครับเราว่าได้ตั้ง70แน่ เฮ้ยเมื่อกี้ลูกบอลเกือบโดนหัวนะฮะ <laughs> โหโหโหต้องรอหน่อย สบายสบาย ไม่มีปัญหาฮ่าโอ้ เมื่อกี้มันคืออะไร มีหน้ากลมๆมาเรื่อยๆเลยนะครับเราต้องวางทางดักไว้ป่ะใช่ ดักไว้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  ดักไว้ <laughs> ดักไว้ดักไว้ดักไว้เอ้ยดักดักดักไว้อีก เราลบแล้วเราก็ โอ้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 อู้เกือบโดน แต่ยังไม่ตายยังไม่โดนนะฮะ โอเคเราวาดทาง ข้ามไปเลยก็น่าจะได้แต่ตอนนี้ดินสอผมไม่พอไม่ใช่ยังลบผมไม่น่าพอนะฮะเอ้ยดินสอผมไม่น่าพอผมต้องลบบางจุดนะครับใช่ใช่ใช่ ลบเพื่อเพิ่มระยะการวิ่งนะครับ ได้แล้วเว้ย อู้ได้ดินสออีกอันอันนี้คุ้นเคยนะครับ วาดสี่เหลี่ยมเพื่อให้ประตูเปิด คุ้นเคยคุ้นเคยเพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วนะครับในช่วงแรกๆอันนี้สามเหลี่ยม ไม่ต้องวาดเป๊ะก็ได้นี่รูปดาวเย่ สบายบรือสบายบรือ ว้าฮ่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 า โอ้อันนี้อะไรอ่ะผึ้งเหรอ ผึ้งผึ้งผึ้งโอ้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 โอโอเคเราห้ามเข้าใกล้วงแดงถ้าเข้าใกล้วงแดงแล้วผึ้งมันจะกัดเรานะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าวงแดงเราจะต้องขังผึ้งไว้ก่อน ใช่ใช่ขังไว้เลยแล้วก็เข้าวงนะฮะ <laughs> เจ้าผึ้งโง่ แกออกไม่ได้ละสิ <laughs> ฮ่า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 ผมขอปีนขึ้นข้างบนดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์ เย้ขึ้นมาแล้วข้างบนมีดินสออีกไหมเหมือนจะไม่นะครับ ที่บอกว่าชัวร์นี่คือมาเช็คนะครับมาเช็คให้ชัวร์ว่าข้างบนมีดินสอหรือเปล่ามันอาจจะมีดินสอซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะครับตอนนี้ก็มีผึ้งอีกแล้วนี่ปิดไว้เลย ปิดไปอีกนี่ไงเจอดินสอแล้ว ดินสอมันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เองแล้ว เราจะไปเอาดินสอยังไงล่ะเนี่ยเราต้องขังผึ้งตัวนี้ไว้ก่อนนะครับใช่ เอาล่ะลบแล้วก็เขียนใหม่ขังให้ดีๆแล้วก็ลงไปเอาดินสอ เอาดินสอเลย สบาย easy <laughs> ตอนนี้เรามีดินสอ80แรง โอ้เจอผึ้งอีกแล้วทำไมผึ้งมันเยอะจังเลยว่าขังไว้เลยโอ้ มันจะบินมา ระวังให้ดีๆแถวนี้ผึ้งเยอะมากเลย ตรงนี้ก็มีผึ้ง โอ้โหเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้เข้าใกล้เลยนะฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าใกล้ไอ้วงกลมสีแดงเลยทำไมมันดีเทควะหรือว่าเศษผมมันไปโดน โอเครอบนี้ขังตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมแบบกำลังจะลบของไงแล้วก็จะขังมันแต่แบบ ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในวงนะเมื่อกี้เอาจริงๆนะฮะแล้วมันมาได้ไงก็ไม่รู้นะอันนี้ปุ่มมาแล้วเนี่ย อ๋อปุ่มเหยียบแล้วพื้นหาย ไม่มีผลอะไรกับเราเพราะว่าเราไม่จำเป็นนะฮะใช่ใช่แล้วเนี่ยแล้วเนี่ย อ๋อ ปุ่มพอกดแล้วเนี่ยพอลูกบอลมันกดไปโดนปุ่มแล้วเนี่ยมันจะมีลูกบอลเด้งลงมาเว้ยแล้วปุ่มนี้ทำอะไร เดี๋ยวเรามาลองอีกปุ่มหนึ่งนะฮะ ย้ายลูกบอลไปอีกปุ่ม อีกปุ่มหนึ่งอ้อยพื้นหายนะครับ โอเคทั้งสองปุ่มเป็นปุ่มที่ไม่มีประโยชน์เลยนี่หว่า ถ้างั้นเราก็ขังลูกบอลไว้ดิ แค่นี้ก็จบแล้วนะ <laughs> ก็แค่ขังลูกบอลไว้แล้วเราก็เดินไปเลยสบาย easy easy อันนี้แล้วเนี่ย อ้าวก็เดินไปได้เลยนี่หว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ได้โอเคส่วนอันนี้ต้องทำนะเราต้องทำให้ลูกบอลไปอยู่ในปุ่มให้ได้นะครับใช่เอาลูกบอลไปกดปุ่มให้ได้ ประมาณนี้ เอ้ยง่ายจังเลย โอ้ตรงนี้ก็เหมือนจะยากนะแต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่เราทำทางได้นะครับ ไหลไปแล้วก็ไหลไป ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วตรงนี้ เหยียบเหรอไม่ต้องเหยียบก็ได้นี่ เราก็แค่ขีดทางเส้นทางเป็นของตัวเองแล้วก็ไปนะครับโอ้ มีคนยิงปืน โอเคเราก็ ตั้งวอลเลยกั้นเลยผนังกั้น ฮ่าฮ่าแกยิงฉันไม่ได้ตรงนี้กดปุ่มเหรอไม่ต้องกดนะฮะกดทำไมก็เราผ่านมาแล้วจริง อันนี้อะไรวะเนี่ย อ้าว ทำไมมันไม่อ๋อ เราจะต้องลากไฟ นะฮะ ลากไฟให้ไปโดนอ๋อโอเค การเรียนรู้ว่ะ <laughs> เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าไฟมันลามเฉยโอเคอย่างนี้ใช่ไหมและบล็อกสี่เหลี่ยมสีฟ้านี่น่าจะเป็นน้ำนะฮะผมคิดว่า เราห้ามลากโดนผมคิดว่านะ เพราะว่า มันบังนะครับใช่ใช่ใช่ห้ามลากโดนสีฟ้า สีฟ้ามันเป็นน้ำคิดว่านะในความคิดผมอะ่ะ น่าจะใช่แหละนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันคงไม่มีอะ ตัวนี้ยังไงวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วเราทำป่องอย่างนี้แล้วเราก็ลากไฟไปให้ โดนกับบล็อกแล้วลูกก็จะลงมา แล้วประตูก็เปิดเย้ วู้ฮู้ ง่ายจัดๆไปเลยครับลูกพี่รถ ว้าวเกมนี้มีรถด้วยนะครับอ๋อกด D กดตัว D แล้วความเร็วจะเพิ่มขึ้น อ๋อข้างหน้ามีอุปสรรคโอเคถ้างั้นเราไม่ต้องเร่งเครื่องให้มากนะครับเอาความเร็วแค่นี้พอนะฮะ ไม่ต้องเยอะไปกว่านี้ <laughs> เพราะว่าถ้ายิ่งเรากดดีมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งอ้าว รถหาย เอ๊ะยังไงเนี่ย อ๋อมีที่สปารถอีกอันนะครับโอเคตรงนี้เป็นพื้นแดง ห้ามเหยียบใช่ไหมแต่ตอนนี้เรานั่งบนรถเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเราบึ่งรถไปเลยเอา speed 10ไปเลยนะฮะ ใช่เพิ่มอีกเพิ่มอีกเลย16พอ16อ่ะรถหายอีกแล้ว โอ้โหไม่ค่อยประติดประต่อกันเลยอ๋อฮะ มีรถ spawn อีกแล้วนะครับเราต้องนั่งรถแล้วก็หยุดแล้วก็นั่งรถแล้วก็หยุดอย่างเงี้ยเหรอ โอเคโอ้โหโว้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 ระวังให้ดีๆเกือบไปเกือบไป ฮ่าฮ่าดีนะที่ reflex ผมไวนะครับ เมื่อกี้เราเกือบตกละ แต่ว่าผมไหวตัวทันไง <laughs> โอเค ไปต่อไปต่อทางนี้มันจะไปสิ้นสุดถึงตรงไหนวะเนี่ย ทักปุ๊บก็สิ้นสุดปั๊บเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะฮะอ้าวไม่สิ้นสุดหรือว่าไงอ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้ <laughs> รถแดน รถพลิกไปพลิกมาเฮ้ยอะไรเนี่ย รถผมแล้วไอ้แสงแสงนี่มันคืออะไรอ่ะ ฮะ มันคือแสงอะไรครับเนี่ยแล้วรถผมมัน โอเครถหายไปแล้วนะฮะ โอเคไอ้แสงแสงนี่มันน่าจะต้อง เอามาให้โดนกับกำแพงนะครับ แล้วก็จะไหม้นะผมรู้ได้ไงเหรอเพราะว่าตอนที่รถมันวิ่งวิ่งเมื่อกี้แสงมันเผลอสะท้อนไปโดนกับบล็อกสีน้ำตาลตรงที่อยู่ ข้างหน้าเห็นปะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมสีน้ำตาลอ่ะ ผมก็เลยรู้ว่า มันน่าที่จะต้องใช้ แสงเลเซอร์นะครับนี่ใช่แสงเลเซอร์ป่ะเนี่ยใช่เนาะแสงเลเซอร์พลังแรงสูง นะฮะ เราต้องสะท้อนแสงเลเซอร์ไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมเอาแสงไปด้วยนะครับข้างหน้าต้องมีแน่นอน จริงด้วย ใช่ตรงนี้ก็มีแสงเลเซอร์แสดงว่าข้างหน้าต้องมีจุดให้ทำลายแน่นอนเราเอาแสงไปด้วยนะครับ เอาแสงไปด้วยเอาแสงไปด้วย ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วยเหมือนกับที่ผมคิดไว้เลย ว่ามันจะต้องมีนะครับอันนี้ก็มีแสงแสดงว่าข้างหน้าต้องมีโอ้ โอ้โอ เอาไงดีเนี่ย ผมคิดว่าเราสะท้อนขึ้นข้างบนเลยนะครับ ใช่สะท้อนขึ้นข้างบนไปเลยนะฮะ แล้วก็ ดันมันลงมาข้างล่าง เยี่ยมอะ อันนี้มันตันเดี๋ยว อย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วอย่างนี้ล่ะโอเคได้อยู่นะฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ยังไงเนี่ยมันบังแสงเลเซอร์ เราปิดตรงนี้ไปเลยได้หรือเปล่า น่าจะได้มั้งนะฮะปิดไปเลย ดินสอผมจะหมดแล้วว่ะอุ้ยยังมีอีกอัน โอเคเราจะต้องประหยัดประหยัดหน่อยนะฮะดินสอเราจะหมดแล้วเหลือนิดเดียวเองอะ ตรงนี้ต้องใช้แค่นิดเดียวพอย่าได้อยู่ได้อยู่ข้างหน้าอะไรอะ ระเบิดนะฮะ เราขวางระเบิดได้ไหมอุ้ยไม่ได้เส้นขาดกระจุยเลยครับทั้งนั้นเราต้องวาดตั้งแต่ไกลๆแล้วก็ บินเดินไปบนฟ้าเลย <laughs> ตอนนี้ก็มีระเบิดอีกแล้ว โอเคโอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนะฮะ เดินบน ฟ้าอะโอ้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  <laughs> ลูกบอล ลูกบอลระเบิดอันนี้ลูกใหญ่เลยเราลากมันออกไปไกลๆได้ไหม โอเคมันระเบิดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรากันข้างบนไว้เผื่อว่ามันมาอีกลูก <laughs> เอมาละนี่แหละ หมวกทหารนะฮะเก็บแล้วทำอะไรได้ เอ๋ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับแถมหมวกโคตรใหญ่เลยว่ะ ใหญ่มากหมวกหลวมมากเลยแล้วตรงนี้ missile นะฮะ จรวด missile โอเคเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เราเดินบนฟ้าไปเลยนะครับฮ่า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  easy easy มากๆเจ้าพลทหารฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่ได้กินฉันหรอกอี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  เดี๋ยววาดรูปก่อนวาดรูปสมน้ำหน้าเยาะเย้ย <laughs> แกมัน noob ไอ้เจ้าทหารโง่ยิงก็ยิงไม่เดิน <laughs> ไปกันโหตรงนี้ก็มีนะครับไม่เป็นไรเราตั้งบังเกอร์ นี่แน่ ตั้งประตู ตั้งกำแพง ยิงไม่โดนหรอกนะตั้งกำแพงอีกรอบ <laughs> ไหนยิงมาอีกดิ เออ นั่นแหละ อุ้ย ดินสอผมหายเลยฮะ โดนระเบิดไปแต่ดีที่ผมยังไม่ตาย <laughs> อู้ได้ดินสอฟรีอีก 85 แล้วนี่อะไรอ่ะ เอ๋ มันคืออะไร มันเป็นกำแพงสีขาวกับสีดำนะฮะ โอ้โอ restart อ้าว เราชนะแล้วเหรอ ใช่ไหม เย้ เราชนะแล้วเว้ยทุกคน ถ้างั้นก็จบคลิปเลยแล้วกันนะครับ bye จ้ะ เจอกันใหม่นะจุ๊บ <laughs> โอเค ผมยังเหลืออีก14วาดอะไรดีวะ อ่ะ วาดได้แค่นี้เอง <laughs> บ๊ายบายทุกคน